ดีมากเลยนะ ไอบวก6
อย่าบ่นเลยเดี๋ยวก็หายแล้ว
ดินปืนกับหมอโบติดอยู่ในป่ากัน2 ต่อ 2 แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันส่วนใครที่มีเรื่องเข้าใจผิดหรือได้ฟังข่าวลือมาก็ฟังหูไว้หูอย่าเชื่อจนเกิดเรื่องวุ่นวายเหมือนในค่ายนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการระเบิดเที่ยงแถวตรง โอ้โห เมื่อวานนี้พวกพี่เพิ่งไปเต้นกันมาไม่ใช่หรอ
ไปอยู่อุดรและขอนแก่นมา
ที่ไหน ครับผมเมื่อวานอยู่ขอนแก่น
เป็นไง จ้ะ
50 จังหวัดครับผมสามช่าคานิวาล
นี่พบกับแก๊งสามช่า
นี่ ครับ
พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งพี่ตุ๊กกี้พี่ส้มเช้งพี่พันธุ์แตก
เนี่ย
โอ้โหพร้อมกับศิลปินนะคะชื่อดังมากมายเลยขนโชว์แบบตะการตาเลยค่ะพร้อมกับมีเกมสุดมันด้วยให้ฮากระจายกันถึงที่ที่สำคัญนะคะลุ้นรับเงินล้านกลับบ้านไปแบบฟรีๆด้วยเป็นไงล่ะวันนี้
มาตัวเปล่าแท้ๆนะ
ที่ไหนนะหนองคาย
น้องคายครับผม
หนองคาย
หนองคาย
อย่าลืมมากันตั้งแต่หัวค่ำแล้วเพราะเรามีกิจกรรมกันหน้างานเยอะแยะมากมายครับผม
นะคะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพร้อมกับอัปเดตความสนุกได้ที่แฟนเพจนะคะ Facebook ของเรานะคะแก๊งสามช่าคานิวาลค่ะ
ครับผม เจอกันคืนนี้เจอกันครับ
นะแต่ว่าตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ที่จะไป
พร้อมแล้วครับผม
ลุ้นลูกระเบิด
พร้อมครับ ไปนะฮะ
ถ้างั้นตัดแผ่นป้ายเลยค่ะ
ไปเลย
ขิงผงสำเร็จรูปจินเจน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 80 ปีบุญรอดบริวเวอรี่ เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ครีมลองกาหน่อย ถั่วลิสงอบกรอบตราโกแก่ แชมพูสุนัขเชนกาด ยาบำรุงร่างกายกินผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำกติกาเกมลุ้นระเบิดในวันนี้เรามีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด8แผ่นป้ายผู้เข้าร่วมแข่งขันเกมจะต้องเปิดแผ่นป้ายคนละ1แผ่นป้ายเพื่อดูว่าในแต่ละแผ่นป้ายมีจำนวนลูกระเบิดทั้งหมดกี่ลูกและนำจำนวนลูกระเบิดทั้งหมดไปลุ้นกันต่อในช่วงโดมระเบิดครับ
ตอนนี้8แผ่นป้ายอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวให้เลือกกันเลยดีกว่าเริ่มจากสุภาพสตรีน้องส้มเลือกเลยค่ะ
น้องซ้อม
เชิญกล่าวแล้วกันค่ะ
ก็ดีนะครับผม
แชมพูชนะเชนกาดค่ะ
เอาละครับน้องส้มนะครับ
โอ้
เต็ม
ตาย
3 ลูกครับ
ต่อไปน้องเมาส์ค่ะ
เอาลงกันหน่อยครับ
ลองกันหน่อยนะคะ
เอากี่ลูกครับผม
3 ลูก ต่อไปน้องก๊อฟค่ะ
จินเจนครับ
จินเจนนะคะดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
ดื่มจินเจนจินเจนของก๊อฟกี่ลูกครับเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ค่ะน้องโฟค่ะ หมอเสงค่ะยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตาหมอเสง
หมอเสงนะครับเรื่องสมุนไพรไว้ใจพ่อผมครับหมอเสงครับ โอ้สามเลยมาสามเลย สองสาม
แหมได้สามลูก
สามลูกรับไป
น้องเท่งครับ
ครับผมของผมนะครับ ยาหมองน้ำตราถ้วยทอง
ยาหมองน้ำตราถ้วยทองค่ะ
ของเท่งครับพกติดตัวไว้นะฮะอ้าวสอง โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสองลูก
สองลูกนะคะ ต่อไป
เจี๊ยบคุณเจี๊ยบก่อนเลยครับ
80 ปีบุญรอดจิวเวลรี่ครับ
80 ปีบุญรอดจิวเวลรี่ค่ะ
เอากี่ลูก เอาหนึ่งเอา หมดยัง หมดยัง หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะ
เจี๊ยบครับ
ครับผม
ผมขอเลือกบอสวิกครับผม
บอสวิกนะคะเครื่องเสียงติดรถยนต์
ของน้องตั๊กจากเกโล มาแล้วลูกเดียว เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยหมดแล้ว ผมไม่โดนแป้งแน่นอนครับผม
ทำไมเหลือ
เพราะฉะนั้นนะคะพี่โหน่งก็ต้องเป็นโกแก่
โกแก่ครับผมชมใหม่เลยนะครับโกแก่นะฮะมันทุกเม็ดก็ต้องเหลือ
โอ้ สามลูก สามลูกไม่ต้องอึ้งมาสรุปลูกระเบิดกันดีกว่านะคะว่าใครมีกี่ลูกกันบ้างนะคะเริ่มจากน้องส้มนะคะน้องเมาส์น้องโฟแล้วก็พี่โหน่งนะคะ3ลูกด้วยกันค่ะ2ลูกนะคะมีคนเดียวเองพี่เท่งส่วน1ลูกนะคะมีแม่น้องซอฟนะคะพี่เจี๊ยบแล้วก็น้องตั๊กค่ะ เอาเป็นว่าพักสักครู่ช่วงหน้ามาลุ้นดีกว่านะว่าใครจะเข้าโดมระเบิดค่ะ
80 ปีบุญรอดบิวเวอรี่ ขิงผงสำเร็จรูปตาจินเจน ยาหม่องน้ำตาถ้วยทอง เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ถั่วลิสงซองแป้งจิ๊บตราโกแก่ แชมพูสุนัขเชนกาด ไวไวรสหมูสับต้มยำซองสีฟ้า ครีมลองกาหน่อย ยาบำรุงร่างกายกินผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำ
จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง